ในนี้มีแต่ของมงคลทั้งนั้น หนึ่งแหละงาช้าง อยู่แล้วร่มเย็นอยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุข หางช้างก็ปัด เป่ารังควานนะครับผม สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อเมตที่
สวัสดีค่ะ อืมเออ เออ
เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผมอยู่กับเราเหมือนเดิมเหมือนเคย
มันยับออกสิ
กับครอบครัวพลายทองคำวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ว่าง แล้วเราก็จะมา บรรจุตะกรุด งา พี่ทองให้กับพ่อแม่ซีที่ สั่งจองมานะครับสั่งจองมา ได้บูชาไว้ติดเนื้อติดตัวติดบ้านติดเรือนติดรถติดรา ด้วยความ อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ค้าขายปลอด ร่ำรวยเงินทอง นะครับผม เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผม ก็ เราก็จะได้บรรจุวันนี้ ขาดช่วงมาหลายวันแล้ววันนี้ก็จะนี่ได้ให้มันได้นะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามสั่งจองได้นะครับพ่อแม่ซีนี่เป็นงาของพี่ทองแท้ๆเลยนะครับ อะไรจะล้ำค่าอะไรจะมีค่าเท่าทองนะครับทองคำนะครับทองไม่พอมีทองคำด้วยไม่ธรรมดานะครับผม ใครมีไว้ จะดีนะครับมีไว้จะดี ตั้งแต่มาอยู่กับผมก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่พ่อแม่ซีได้มีโอกาสแล้วก็ได้ครอบครองได้ไป บูชาติดบ้านติดรถนะครับผมน้อยมากนะครับสำหรับงาพี่ทองที่จะได้มา แบบนี้ ให้พ่อแม่ซีได้ครอบครองบูชา ก็ส่วนประกอบก็จะมีอะไร นี่ครับ มี งาพี่ทอง ฟันพี่ทองนะครับผม อันนี้เป็นรกช้างแต่ไม่ใช่ของพี่ทองนะครับอันนี้หนังประกำ หนังประกำร้อยปีร้อยกว่าปีมาอาจจะได้นะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าอายุความสักเท่าไหร่แล้วเกิดมาก็เจอแล้ว แต่ก่อนนั้นอีกเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับผม แล้วก็ หางพี่ทองนะครับหางพี่ทองคนหางพี่ทองนี่ ให้พ่อแม่ซีดู หางพี่ทอง ในช่วงเป็นหางที่หล่นเองแล้วก็ เป็นหางที่ เคลือบด้วยน้ำมันเวลาตกมันนะครับ ทุกคนที่สวยหาบอกว่าอยากได้น้ำมันช้าง ไปนู่นนี่เพื่อจะได้ เป็นอะไรนะมหานิยมก็ว่าอย่างนั้นนะครับผม ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับหากับตะกรุดของเราดอกนี้แล้วก็หางของพี่ทองไปด้วยมีน้ำมันให้พร้อมเลยครับ เอาไปจุ่มน้ำแล้วแตะดูเนี่ยดมนะครับกลิ่นฉุน นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมว่าการบรรจุตะกรุดของพี่ทองงาพี่ทอง เป็นอย่างไรนะครับผม ฝากพ่อแม่ซีเข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามาสั่งจองกันเยอะๆนะครับผม คะแนนทุกคะแนนเรา จะได้ไป ทำอะไรอีกมากมายสำหรับที่เรายังไม่มียังไม่พร้อม ครับเราก็จะได้ไปเอาไปสร้างไปทำให้กับพี่ทองต่อไปต่อยอดให้กับพี่ทองครับพ่อแม่ซีพูดง่ายคือไปต่อยอดให้พี่ทองครับผม เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยครับผมเราจะเป็นการอันนี้งาก่อนครับผ่างาก่อนครับผม งานบรรจุเข้าหลอดไม่ได้ ใหญ่เกิน โอ้โห ดู ออกมาเป็นเสียงเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็ นำหลอดลงมา เมื่อเราเตรียมของพร้อมแล้วเราก็จะบรรจุแล้วนะครับผม
จัดเลย
อย่าง ลงไป เป็นหนังประกำไปก่อนแล้วนะครับผม นี่เป็นงาพี่ทองครับดูลายงาเลยครับมีลายงาให้เลย นี่ก็เป็นรกช้างนะครับ
เป็นอันนั้นผ้าหัว
ก็จะเป็นผ้า
เขาเรียกถุงเงินถุงทอง
ไว้ให้เราตัดเอง เรียกถุงเงินถุงทองนะครับผม ใส่หางเอามา นี่จะเป็นละเอียดละเอียดจะเป็นรกช้างนะครับผม ว่าเราตากแดดไว้นาน หลายปีแล้ว ถ้าเราไม่เก็บไว้อย่างนี้มันก็ถ้าเราไม่ทำให้แห้ง มันก็จะเสียนะครับจะเสีย
ถ้าตากแล้วมันไม่แห้งมันก็ขึ้นลา
ขึ้นรา นะครับผม
หมดเหมือนหมดกินแล้วเนาะ
ก็ ต่อด้วยขนหางพี่ทองครับ ขนหางที่ บรรจุ ติด ด้วยน้ำมันนะครับผมนี่
แต่ว่าอันนี้เบี้ยวจน ไม่ใช่คุณทางมันยาวกว่าหลอดเลยทีนี้
วันนี้เรามานั่งทำให้พ่อแม่ซีได้เห็นพี่ทองด้วยเลยนะครับผม นี่นะครับผมมา ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผมนี่ มองเห็นลายงา ทุกสิ่งทุกอย่างที่บรรจุอยู่ในหลอดนี้นะครับ ไงก็ฝากพ่อแม่ซี มาจองมาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยเด้อ ยังไงเรา
น้ำจะมายัดลงมาอยู่ข้างล่าง
ทำต่ออีกนะครับผม พ่อแม่ซีครับเรามาอยู่ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยลมเย็นทุกคน มองเห็นทั้งคนมองเห็นทั้งช้างพี่ทองกินหญ้า ทั้งตกมันแล้วก็ได้ทำให้กับพ่อแม่ซีได้ บูชาด้วยนะครับผม ก็ของที่ บรรจุลงไปในนี้มีแต่ของมงคลทั้งนั้นนะครับผม พ่อแม่ซีท่านใด มาเด้อ ดูนะครับ เป็นงา ของพี่ทองแท้ๆนะครับน้อยนะครับผมที่จะได้มีโอกาสที่จะ ได้งาพี่ทองไปบูชาแล้วก็ ไว้ติดเนื้อติดตัวติดรถติดบ้านนะครับผม เพราะว่าพี่ทองไม่ค่อยจะสละแบบนี้ ให้เห็นสักเท่าไหร่นะครับกับงาแล้วก็เราก็ไม่เคยคิดว่า จะตัดงาพี่ทองด้วยแต่เผอิญ ด้วยเหตุความจำเป็นนะครับด้วยการความจำเป็นที่ว่า หนึ่งงาพี่ทองกระเด็นแล้ว เราก็เลยต้องตกแต่งให้กับพี่ทองให้ดูดี ดูหล่อนะครับผม ก็เลยเป็นโอกาสดีของพ่อแม่ซีด้วยว่า ได้มีโอกาสได้ งาพี่ทองไปไว้ติดเนื้อติดตัวนะครับผม บ้านติดเรือนติดรถติดเรือ ด้วยความ ที่ว่าหนึ่งละ การค้าการขาย เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า การงาน ก็ก้าวไกล ค้าขายสิ่งใดก็เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย นะครับผม เพราะว่าขึ้นชื่อว่าทอง ย่อมมีค่านะครับผมย่อมมีค่า เสมอนะครับผมทองมีค่าเสมอ แล้วก็มีค่าตลอดไปด้วยไม่มีว่า จะ ลดราคานะครับเช่นก็เหมือนทองรูปพรรณนะครับผม ไม่มีว่าลดราคานะครับมีแต่ขึ้นอย่างเดียวนะครับผม ก็ ฝากพ่อแม่ FC ด้วยสนใจก็ ทักมานะครับทักมา สั่งจองมาครับ ถ้าช้าหมดแล้วท่านจะเสียใจนะครับผม อีกนานแค่ไหนกว่าจะได้แบบนี้อีกผมก็ บอกไม่ถูก ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับว่าอีกนานแค่ไหนนะครับผมถึงจะได้มีแบบนี้อีกว่าจะได้งาพี่ทองมาไว้ กระเด็นให้พ่อแม่ FC ได้บูชาอีกนะครับผม อยู่ในนี้มีแต่ ของมงคลทั้งนั้นนะครับผม ที่บรรจุเข้าไปในนี้มีแต่ของมงคลทั้งนั้น หนึ่งแหละงาช้าง อยู่แล้วร่มเย็นอยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุข หางช้างก็ปัด เป่ารังควานนะครับผม แล้วก็ ห่อเงินห่อทองก็ เงินทองไหลมาเทมาห่อหุ้ม เก็บรักษานะครับผม ฟันพี่ทองก็ ใช้ขบเคี้ยวกินรอเลี้ยงชีวิตนะครับผม ให้อุดมสมบูรณ์แล้วก็ยั่งยืน ก็ฝากพ่อแม่ FC ด้วยเด้อ สั่งจองมาได้นะครับสั่งจองมาได้ จำนวนจำกัดนะครับผม ช้าหมดอดเลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ กับการที่ ได้หนึ่งแหละทำตะกรุด ให้พ่อแม่ FC ได้ชม ก็ได้บูชานะครับเป็นสิ่งที่ มีความภูมิใจอยู่นะครับภูมิใจ ให้ได้ครอบครองกันทุกท่านทุกคน ได้อยู่เย็นเป็นสุข มีเงินมีทองกันทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม
นี่อะไรอยู่ตรงนี้ ไม่น่าถึง
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณนะครับผม ถ้าใครสนใจก็สั่งมาที่ ID Line จองมา ID Line นะครับผม 0878733498 นะครับผมเพื่อจะได้ต่อยอดให้กับพี่ทองในสิ่งที่ขาดเหลือต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ท้ายสุดก็ต้องขอกล่าวคำว่า พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับพี่ทองขอบคุณครับทองครับ ขอบคุณครับ